ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะ รอบนี้อ่ะแทนต้องมาของง้อคืนดีกับนาวแน่เลย นี่ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะให้อภัยแทนดีไหม
นาว
แค่นี้ก่อนนะ นี่มันก็ตั้งสามเดือนแล้วนะ เพิ่งคิดได้เหรอว่าต้องติดต่อนาวมาก่อนนะทำไมแม่งมาง้อตั้งนานแหละ
นาวคือว่า
นาวรู้พี่แทนอ่ะลืมนาวไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
นาว คือพี่จะแต่งงานอะ พี่ก็เลยอยากจะ ให้นาวไปช่วยเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้พี่หน่อย
ทำไมถึงแต่งงานกับยาหยี ยาหยีเป็นเพื่อนสนิทนาวลืมแล้วเหรอไปคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เพิ่งคบไปนานนี่เองอะ
ฮะ
นี่
ใช่ก่อนเราทะเลาะกันปะฮะ
นาวคือ
ตอบมา
นาว
โอ้ยไอ้ผู้ชายหลอกลวงไปไกลๆเลย
ก็ยาหยีน่ารักกว่าเธอทั้งสามพันเท่าอย่าลืมไปงานแต่งด้วยล่ะไปหัดเรียนรู้กับยาหยีดูก็ได้ว่าการเป็นแฟนที่ดีของฉันอะมันต้องทำไงบ้าง
ใครอยากจะเป็นแฟนแกฮะ
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องร้องไห้แล้ว คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ฉันอยากให้นายมาปลอมตัวเป็นแฟนฉันหน่อยอะ ที่นายปลอบฉันนายชอบฉันถูกไหม
เปล่าครับ ผมแค่เป็นคนดีเฉยๆอะ
งั้นฉันจะจ้างนายอยากได้ค่าจ้างเท่าไหร่
พรุ่งนี้งานแต่งของหยีนาวอย่าลืมมานะ
น้องไม่ไปอ่ะ
ที่นาวไม่ไปงานแต่งของพี่เนี่ย เพราะว่าอายที่เป็นแฟนเก่าของพี่หรือว่าอายที่ต้องไปคนเดียว
นี่แทน
ใครบอกว่าแฟนผมจะไปคนเดียวเหรอครับ
เนี่ยคือลูกชายเจ้าของบริษัทพวกเราแหละ
นาวได้ผู้ชายมาเป็นแฟนด้วยอะเหมาะสมกันเชียว
แทนเนี่ยมันต้องเสียดายมากแน่ๆเลย
ทำไมล่ะครับ อย่าบอกนะครับว่าสิ่งที่คุณพูดกับผมเนี่ยเป็นแค่เรื่องล้อเล่นเท่านั้น พรุ่งนี้พวกเราจะไปงานแต่งคุณตามนัด และต่อจากนี้เนี่ยกรุณาพูดกับแฟนผมเพราะๆด้วยนะครับ
คุณชัยเป็นลูกท่านประธานเหรอครับ
อ๋อ แล้วคุณช่วยบอกแฟนคุณด้วยนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยอย่านัดแฟนผมเจอส่วนตัวอีก มันรบกวนนะครับ
นี่พี่แทนยังนัดนาวไปเจอส่วนตัวอยู่อีกเหรอคะ หรือว่าพี่แทนยังลืมนาวไม่ได้
เอ่อ คุณชายคะนาวคงจ่ายค่าจ้างคุณชายไม่ไหวอะค่ะ
ผมไม่ต้องการค่าจ้างหรอกครับ
งั้นจะให้นาวตอบแทนยังไงอะคะ
คุณนาวก็ ลองเดาดูสิครับ
คุณชายงั้นเหรอ พรุ่งนี้แกจะต้องชดใช้เป็นสามพันเท่า